อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟ 8bahtz ค่ะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาสุ่มกาชากันนะคะ เดี๋ยวมาแวะดู skin ก่อนเลยว่ามีอะไรหรือเปล่า อ่านี่นะคะ ก็เป็น rate อัตรานะคะ แล้วก็เลือกได้เลยเนาะว่าจะมีคุกกี้ตัวไหนที่อยากให้ออก rate นะในแต่ละตัวบ้างเนาะเซฟก็ปักไว้ก่อนเลยนะคะ เผื่อได้ใช้งานนะคะ นี่อ่านะคะ ก็จะมี Stardust นะคะ Rockstar Parfait เนาะ แล้วก็ตัว skin นะคะ หมดไปแล้วเนาะ skin นะทุกคนนะคะ มีอะไรตาแตงนะคะรอยย่องมาการีนเนาะ เฮ้ย มันยังไม่มีพวก Legendary มันหมดเขตตู้ไปแล้วทุกคน อันนี้นะคะก็สุ่มหาซุปสตาร์นะคะ ของ Cookie Shining Star นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มหา Rockstar กันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มกาชากันเลยเนาะว่าวันนี้เนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะคะ จะได้มากี่ตัวเนาะ Rockstar เป็นสายรักษานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรักษาจิตใจเราหรือเปล่าสำหรับคนสุ่มกาชาในครั้งนี้นะคะ เอ้ย ไม่อ่อนโยนเลยเงี้ยวไปค่ะ เราลองสุ่มระดับสูงกันไปทุกคนนะฮะ เก้งๆสุ่มระดับสูงกันไปก่อน เฮ้ย ตึง โอ้โห ทุกคน หรือว่าวันนี้จะมาส่งเกลืออะไปค่ะ เฮ้ย มาแน่รอบนี้ นี่ เอาล่ะ นะฮะ ไป ปึ้ง โอเค ไหนลองดูซิทุกคน อ่า ไป วิรอบนี้จะมาหรือเปล่าเราต้องดูเลยนะทุกคน ชึ้ง ไหนไหนดูซิดูซิจะได้ตัวไหนนะคะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ มันหลุดเลทหรือเปล่านะทุกคน เอ๊ะ มันเหมือนเป็น Stardust ยังไงไม่รู้เลยนะคะ ไม่น่าจะเป็น Shining Star นะ นั่นไง <laughs> Stardust จริงๆด้วย ทุกคน rate drop มัน มันคนละอันกัน นี่นะฮะ โอ้โห super epic ผิดตัวนะ นะคะ อ่ะ ไปสุ่มกันเถอะ ปึ้ง ไปเลยฮะ นี่ มาฮะ สุ่มใหม่นะทุกคน มา ไป เฮ้ย ทำไมมันตาแดงหมดเลยอะ เฮ้ย ยังไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคน อ่ะ เฮ้ย ไหนใครสุ่มได้ตัวไหนกันบ้างนะ อย่าลืมมาขิงกันด้วยนะ อือหือ เฮ้ย รอบนี้ออกยากจริง ไปก็แอบเกลือเลยนะ อ้าวแม่มดตาหวานแล้วมันรอลุ้นกันนะทุกคนว่าจะได้เป็นตัวไหนนะคะ เฮ้ยสองตัว เอาล่ะ ได้รอลุ้นกันแหละว่าจะเป็นตัวใหม่นะคะ หรือเปล่าหรือเป็นตัวเก่านะ โอเค ไหนฮะ ไหนดูซิ อึ๊บ นี่ ล็อกอโลเบบีนะฮะ มาแล้ว ล็อกสตาร์ เฮ้ย สวยอ่ะ นี่เป็นไงทุกคนเท่มากเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งเราดูดีกว่าเนาะว่ามีตัวไหนนะคะจะมา ดึบ ไปตัวไหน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  เออเขาเท่เลย โอเค เอาละสองตัวนะฮะ มา ต่อเลยนะทุกคน ไป อยากได้ Shining Star เอ้ย Shining Star ดิ Shining Glitter อ่า ใช่ปะ อ่านชื่อผิด เนี่ย Shining Glitter เพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยอ่ะ เรามี Rockstar แล้วใช่ปะเหรออีกตัวหนึ่งอ่ะ วิจะได้ปะเนี่ย rate โห ศูนย์จุดศูนย์สอง ไป ไป let's go เฮ้ย เอาใหม่ทุกคน ไป let's go โอ้โห มันจะมาให้ไหมนะ อืม ตาหวานแบบนี้นะคะ ขอ Shining Glitter หนึ่งตัวนะ Stardust ก็ออกไปแล้วใช่ไหมเฮ้ย สองพิมพ์ตัดทุกคนมาอีกแล้ว มา ไป ฮึบ อ่า นี่ epic นะ เอ๊ะ มันคือตัวอะไรแล้วนะ คานช็อกโกชิปปะ ปึ๊บ ไหนดูซิดูซิตอนนี้ลุ้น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  โอ้โห น้องมะเดื่อสุดที่รัก <laughs> เมื่อไหร่จะ buff ให้มะเดื่อ เราอยากให้ buff มะเดื่อมากเลย เฮ้ยลด rate นะ อ่าเราจะไม่ย่อท้อนะทุกคน เราไปสุ่มระดับสูงกันสักสองจึกไป ฮึบ อ่า ต้องมาลุ้นกันแล้วแหละว่าจะเป็นตัวไหนนะคะในครั้งนี้ ฟึ่ม เฮ้ยสองตัวอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะต้อง rate drop ที่ เอ้ย มันไม่มี rate drop นี่หว่า ตัวนี้มันเป็นสุ่มระดับสูงนะคะ ไป ปึ๊บต่อ ไป ปึ้ง ฮึบ เอ๊ะ อันนี้เป็น Ancient อ่า ปู่เพียว ปู่เพียวนี้ตันแล้วนะของเซฟ ทำไมไม่ได้ป้าโฮลี่บ้าง ปู่ ปึ้ง อ่ะ เดี๋ยวรอดูอีกตัวหนึ่งว่าจะได้อะไรเอ้ย super epic มา อ่า ฮึบ เฮ้ย เศษ super epic ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ ทุกคน ลุ้น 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 เฮ้ย เอ๊ะ อ๋อ โอเค ทุกคน พูดไม่ทันขาดคำมาจริงด้วยนะคะ ก็คือป้าโฮลี่เบอร์รี่ของเรานั่นเอง โอเค หนูจะเอามาแทงนะ อะไรอย่างงี้ อ่า โอเค สวยงามค่ะป้า เฮ้ย แต่ไม่เคยได้ Ancient สองตัวในหนึ่ง roll แต่เราอยากได้อะไร เราอยากได้ Shining Glitter ซึ่ง Shining Glitter ยังไม่มาเลยนะฮะ โอ้โห ตาแดงไป อ่ะ สองจึกแล้วกลับไปสุ่ม roll rate drop ของเรากันเลยนะคะ ไป เฮ้ย เมื่อกี้ใครได้ห้าดาว โอ้โห โอ้โห พ่อมดนะคะ สามเศษของแสงจันทร์ ไป ฮึบ อ่า นะคะ มาดูกันว่าจะมีตัวไหนมาบ้างนะคะทุกคน ฟิว อ่ะ หนึ่งตัวนะคะ พิมพ์ตัด let's go รอดูกันดีกว่าเนอะว่าจะได้ตัวไหนกันเข้ามานะคะ บิง นี่ ไป อ่ารสหัวหอมนะคะ ฮึบ ดิ้ง Shining Glitter Shining Glitter โอ้ เป็น epic นะคะ Rockstar นี่มาแล้ว โอเค อ่า เฮ้ยสองเศษก็ยังดีทุกคนอ่ะถือว่าเริ่มเริ่มด้วยดีนะคะอย่างน้อยเรามีน้องทั้งหมดสามเศษกันแล้วนะคะ ตาแดง โอ้โห เราแวะไปเปิดนี่ปะอัพอัตราปะเดี๋ยวดูซิมันมีออกตัวไหนบ้าง เฮ้ยมีโอกาสออก Shining Glitter ด้วย <laughs> มันเอาเขาเป็น red drop ได้ปะ โอเค ไป let's go อืม เกลือนะจ๊ะ อ๋อ ถ้าสองร้อยสี่สิบครั้งมันจะได้ อ่า Stardust นะคะมาเรากลับมากดต่อไป โอ้โห พ่อมด เราลองเปลี่ยนไหม กลับไปแบบสุ่มนี่ไหม สักหน่อยไหม ห้าพัน ห้าพันนะทุกคน โอเค เฮ้ย ตัวเดียว โอ้โห ไม่มีแม้แต่ชายตามองเลยนะทุกคน อ่า สะสมตรงนี้ ไป โอ้โห ตาแดงให้ด้วย วิเศษก็ยังไม่ออกเลยนะเนี่ย แต่ตัวมันน่ารักมากเลยอะ อืม อือหือ ทุกคน เฮ้ย ได้อีกเศษหนึ่ง เหลืออีกแค่สิบหกเศษเองทุกคน นะคะ แค่สิบหกเศษเท่านั้น สิบหกเศษเองทุกคน สิบหกเศษเราก็จะได้ เงี้ยว เจ็ดร้อยแล้ว ราคาพิเศษนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเติมนะคะ ได้ที่ CookieLand Shop ได้เลยนะคะ ก็สามารถเติมนะคะ แพ็คต่างๆได้เลยค่ะ นี่มันได้ได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนก็สามารถเติมกันได้เลยนะคะ ราคาเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งแบบเขาเรียกไงลดแบบว่ากระหน่ำ summer sale เลยนะคะ มาต่อค่ะ เราจะไม่ย่อท้อ นี่ ต้องมาละ ไป เงี้ยว อ่า เซฟว่านะ วันนี้ไม่น่าได้น้องแน่ๆเลยอะ Shining Glitter ฮือๆอยากได้อะแบบสักหนึ่งตัวก็ยังดีอะ นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ ปึ้ง ไป ฮึบ เงี้ยว และตัวที่ได้ และตัวที่ได้ โอ้โห อ่ะสงสัยต้องแบบกด ไมเลท ตัวอื่นก่อนแหละ เออ ให้มันแบบ ให้มันได้ตัวอื่นจบๆไปเนาะ อ่ะ ไปครับ นี่ โอ้โห สวย เอ้ย สองตัวอย่างนี้ต้องมาสักตัวหนึ่ง ต้องมา ไป ฮึบ อ่า เศษ Legendary Epic ต้องมา Epic ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ ไป ฮึบ เอ้ย อ่า โอเค มาไหมทุกคน เฮ้ย โอ้ย นี่มัน Legendary ใช่ปะ แสงจันทร์โห วันอื่นก็ไม่มา มาอะไรวันนี้ มาเลยวันนี้ก่อน วันอื่นไม่มา โอ้โห ต้องมาแล้วปะ ต้องใช้แล้วปะ เฮ้ย อย่าบอก Ancient ก็มา โอ๊ย ป้าโฮลี่ คือ คือว่าว่าวันอื่นก็ได้ วันนี้อยากได้ Shining Glitter คือ คือแบบ เราเมื่อกี้เราพูดเนาะว่า เออ ป้าโฮลี่มาบ่อยๆก็ได้แต่แบบ เอา Shining Glitter มาก่อน เอาตัวน้องใหม่มาก่อน ป้าพักก่อน ป้าค่อยมาก็ได้ป้า ป้า โอ้โห เป็นภาพที่หาได้ยากนะ ที่ Legendary กับ Ancient เนี่ยจะมากันพร้อมกัน แต่ว่า แต่ มาทำไมก่อน มาทำไมก่อนนะ มาเรากดอันนี้สักรอบหนึ่งไปค่ะ โอ้โห ทุกคน เซฟรู้สึกว่าเริ่มเกลือละ หลังๆนี้คือเริ่มเกลือละนะฮะ มา อ่า อันนี้สุ่มนี้สักหน่อยมา ได้สองจึกนะทุกคน ไปค่ะ โอ้โห สามตัวนะคะ แต่เป็นแม่มดนะจ๊ะ พ่อมดนะจ๊ะ โอ้โห ไม่มีเศษให้ด้วย โห เกือบครึ่งทางแล้วนะทุกคน ไปค่ะ let's go เฮ้ย ขอให้มา ขอให้มา ตาหวาน ตาหวานแล้วทุกคน ตาหวานไม่พอนะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นอีกว่าตัวที่ออกมาให้เราเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวไหน เฮ้ย พิมพ์ตัดน่ารักจัง ชอบแบบความ colorful มากๆเลยอะ ขอให้เป็น Shining Glitter นะคะ หนูขอลา ตึง โอเค เอามาค่ะ เฮ้ย ใช่ไหมนะ อ๋อ เป็น epic นะคะ เอ๊ะ เออ ใช่ เป็น epic จริงๆด้วย เงย ลงซีหลอนนะจ้า มาแล้ว เงี้ยว มาไล่นะคะทุกคน อ่ะ อย่างน้อยเหลืออีกไม่เยอะนะคะที่เราจะได้การันตีนะทุกคนเราก็สามารถทำ quest กันได้นะคะ ไปค่ะ สุ่มปกตินั่นแหละว่าจะมีมาหรือเปล่า ไปค่ะ ทุกคนดวงเราเหมือนจะเกลือๆปะไปสิบทีนะคะ เฮ้ย อ่ากดไปค่ะ เราจะไม่ย่อท้อในเมื่อเพชรกำลังจะหมดไป อ่าโอเค นี่ก็จะเป็นคิงสุดท้ายของเรานะคะ ในการสุ่มกาชาในวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะ test เท่าที่เรามีกันก่อนเลยนะว่า แต่ละตัวเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างนะคะ ไป สาธุ นี่นะ ขอให้ได้ ขอให้ได้ โอ้ จบแล้วทุกคน สมุนไพรนะคะ ได้มาหาทุกท่านแล้ว เงี้ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเนาะ Rockstar กันคร่าวๆกันก่อนเลยนะคะว่า เอ่อ Rockstar นะคะ จะเป็น อ่า ยังไงบ้างเนาะนะคะ ลองเล่นกันดู โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Rockstar ด้วยกันนะคะ นี่อัพป้าไว้ก่อนนะคะ มา ใน Rockstar อยู่ไหน เอ้ย Stardust ของเราก็อัพไปแล้ว เซฟที่สองดาวเองอะ นี่ ไหน Rockstar Rockstar อยู่ไหนนะ นี่ค่ะ อีโอเคนะคะ เรามีสองดาวนะคะ แล้วก็อัพเลเวลกันค่ะ นี่อัพตันเลย แล้วก็ผงเราค่อนข้างมีเยอะนะคะ สามารถใช้งานได้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันเลยดีกว่านะคุกกี้ร็อกสตาร์เนาะฟื้นฟูพลังชีวิตของผองเพื่อนทั้งหมด เป็นระยะระยะพร้อมคอนเสิร์ตล็อก และมอบ buff Rock Spirit ในตำนานให้นะคะ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีค่ะนะคะ buff ป้องกันการบล็อก buff และ buff เพิ่มอัตรา critical ตามสัดส่วนอัตราการ critical ที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากท็อปปิ้งของตัวเองแก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดยกเว้นตัวคุกกี้ร็อกสตาร์โดย buff Rock Spirit ในตำนานจะฟื้นฟูพลังชีวิตของเป้าหมาย เมื่อเป้าหมายใช้ critical นะคะ หากอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ หลังจากที่เข้าร่วมการต่อสู้แล้วนะคะ จะลบล้าง debuff ทั้งหมด และเล่น encore concert ในระยะเวลาหนึ่ง โดย encore concert เนี่ยนะคะจะมอบ buff เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับ และฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมจากการใช้ skill แบบเดิมค่ะ ขณะคุกกี้ร็อกสตาร์ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวน skill ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หนึ่ง วินาที นาน เจ็ด วินาทีนะคะทุกคน buff Rockstar อ้าวไม่ใช่ Rockstar สิ buff Rock Spirit ในตำนานนะคะ ในระยะเวลา สิบสาม วินาทีทุกๆ ห้า ครั้งของการเกิด critical จะฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีคุกกี้ร็อกสตาร์ป้องกันการบล็อก buff ในระยะเวลา สิบสาม วินาที เมื่อมีการบล็อก buff จะยกเลิกเพียง buff ดังกล่าวเท่านั้นนะคะทุกคน อ่า เพิ่มอัตรา critical ในระยะเวลา สิบสาม วินาที เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่าที่เซฟเคยพูดไว้เนาะในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical นะคะ ต่อการเพิ่มอัตรา critical topping ของคุกกี้ร็อกสตาร์หนึ่งเปอร์จำกัดสูงสุด สามสิบห้า เปอร์โอ้ก็คือมี cri หนึ่งเปอร์จะได้ โอ้จะเพิ่มอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อการเพิ่มอัตรา cri topping ของคุกกี้ร็อกสตาร์หนึ่งเปอร์ก็คือออฟลองอัตรา cri หนึ่งเปอร์จะได้เพิ่ม cri เจ็ดเปอร์เซ็นต์แสดงว่าถ้ามีออฟลอง cri สามอ๋อ สักห้าเปอร์เนาะก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ ก็ต้องมีออฟลอง cri เนาะ เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับเมื่อ encore concert นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมเมื่อ encore concert สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นเวลา หนึ่งจุดแปด วินาทีนะคะ อืม ฟื้นฟูเพิ่มเติมนี้น่าจะเป็น อ่า นอกเหนือจากโล่เพิ่มขึ้นมาแน่ๆเลยทุกคน มา เดี๋ยวเรามา test กันคร่าวๆนะคะดิฉันก็จะใส่เป็น cool time นะคะ แล้วก็น่าจะหาออฟลองที่มันมี อ่า ในส่วนของ อ่า เขาเรียกไง ออฟลองอัตรา cri นะคะ มาช่วยด้วย ไหนที่มันมี cri นะ นี่นะคะ เอาแสงจันทร์มาใช้หมดเลย โอเค อ่านี่เซฟใช้แค่สาม สามจุดหกนะคะ อ่า มา เราไป test เล่นๆนะใน arena กันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ค่ะ โอ้ อันนี้แบบตัวตึง <laughs> เราลอง test แบบตัวตึงกันไปก่อน อ่า ลองดู ไม่แน่ใจว่ามันดีแค่ไหน แต่คิดว่าน่าจะช่วย Stardust Buff ได้ค่อนข้างดี นี่ส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นนะ แต่ต้องลอง test ดู ว่าแบบจะ work หรือเปล่านะคะทุกคน อาจจะลายตานิดนึง ตาลายนะคะ <laughs> ลายตา <laughs> โอเค ถ้าแท็กเดี่ยวจะไหวไหมนะ อ่า มันอยู่แถวกลางด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเอาคลิ หุย ครูทามไม่ถึง ครูทามไม่ถึงไม่ได้ โอ้โห ขาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ ถึงแน่นอน โอเค ขอเช็คท็อปปิ้งก่อนลองเล่นทุกๆครั้งนะคะ ลองดูเนาะเป็นยังไง โอเค อ่า ลองดูนะคะ โอเค จะใช้ skill ก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่า พวก buff นะคะที่โดน เมื่อกี้มีติดแข็งจากซอเบ อ่า นี่คือการ heal buff อ่า นี่ buff ล็อกสปิริตนะคะ เห็นไหมได้ทุกคนเลย แต่มันไม่ได้ขึ้นเนาะว่าแต่ละ buff เป็นแบบเท่าไหร่กันบ้างนะคะ โอเค ถือว่าฮิลสู้กันอยู่ ถ้างานล็อกสตาร์ด้วยถ้าแบบว่ามันเสี่ยงกับการโดน damage อันนี้อาจจะต้อง อืม อาจจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบว่าใส่ลดความเสียหายเพิ่มเหรอ เห็นปะเพราะว่าน้องเนี่ยโดนตุ้มง่ายมาก แล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ skill เพราะว่าโดนซอเบนะคะ ไปดูกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า อันนี้นะคะ แล้วก็การฟื้นฟูเนาะหลักๆนะคะ วิฮิวค่อนข้างแรงนะคะ อันนี้อาจจะต้องออฟลองลดความเสียหายเพิ่มเข้ามาด้วยแหละเซว่านะคะ เพราะว่าพอเล่น cool time อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะแบบ ค่อนข้างมากๆเลย นะคะ แบบเขาเรียกไง อาจจะมีสิทธิ์ตายง่าย เพราะว่าหนึ่งการอยู่แถวกลางเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดน damage ได้เยอะเหมือนกันนะคะ วิเซฟชอบธีมสิ่งนี้อ่ะ น่ารักมากๆเลย โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวของน้องนะคะ เออ หลักๆแล้วประมาณนี้เลย ส่วนกาชาเนี่ยก็แอบเกลือเหมือนกันนะคะ เออ ยังไม่ได้ตัวใหม่อีกตัวนึงเลยเนาะ Shining Glitter นะคะ เดี๋ยวมารอดูอ่ารีวิวจัดเต็มกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับตัวของ Rockstar นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอไปลอง test กับทีมก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอดูรีวิวกันได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย